สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีกันขอบนะครับ กันขอบยังไงให้คมให้สวยนะครับ เทคนิคของช่างชายเองนะครับ จะเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การตรงตรงเลยครับ ตรงตรงเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หลังจากได้เส้นตรงแล้วเราก็เอาแบตเตอเลี่ยน กันเชื่อมมานะครับ เป็นแนวมาแบบนี้นะครับ ดูเลยนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตัดผมถ้ากันด้านหน้าไม่สวยนี่คือ มันจะดูไม่ดีนะครับ ต้องเอาสวยๆคมๆนะครับ เนี่ยครับ พอได้มาแบบนี้แล้ว เราก็มา เอามุมนี้นะครับ ใส่กับมุมนี้นะครับ ดันไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอามุมนี้ให้คมๆนะครับ มุมนี้ครับ แต่งนิดนึงครับ ค่อยตามด้วยมีดโกนอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ แล้วค่อยตามด้วยมีดโกนอีกที เอาให้คมๆนะครับ การเสร็จต้องปัดเศษผมออกก่อนนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง ดีเข้าไปด้วยด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราก็เริ่มจากขอบผมตรงนี้นะครับ การให้โค้งสวยๆนะครับ มุมนี้เอาให้โค้งนะครับ ใช้มุมนะครับ ใช้มุมค่อยๆแต่งมานะครับ กดแล้วก็ขูดลงนะครับ ด้านข้างครับ จอนเราต้องเอาให้พอดีนะครับ นี่มันใหญ่เกินไปครับ ช่วงนี้ใหญ่เกินไปครับ เห็นไหมครับ เราต้องมองให้ภาพให้ออกนะครับ ว่าต้องประมาณนี้ครับ โค้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็โค้งนะครับ ช่วงโค้งผมจะใช้มุมแบบนี้นะครับ ค่อยๆวาดไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับได้โค้งที่สวยงามนะครับ เศษพวกนี้เราจะกันออกก็ได้ครับหรือเอาไว้ตอนใช้มีดโกนก็ได้นะครับ ผมจะเอาไว้ตอนใช้มีดโกนนะครับ เห็นไหมครับ โค้งแบบนี้นะครับ มาด้านนี้ครับ ถ้าเราอยากได้จอนแหลมเราก็ตัดไปให้แหลมนะครับ ถ้าจอนธรรมดาก็ไม่ตัดก็ไม่ต้องตัดแหลมครับ นี่ครับ นะครับจะมีความแหลมนิดนึงนะครับเพราะว่าจอน้องสั้นนะครับ ไว้แบบนี้ครับมาด้านนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ผมจะกันตรงตรงขอบผมนะครับ จะไม่เข้าไปลึกนะครับเอาแค่ขอบผมนะครับ แล้วก็โค้งตามขอบหูนะครับดูดีๆนะครับ วางจากตรงไหนก่อนก็ได้ครับผมจะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ จะเลงให้ตรงตรงนี้นะครับ
มืดไปมุมนี่
มืดบอกเอามาให้นี่
อืม มืด
มุมนี้มันมืดนะครับขอเปลี่ยนมุมนะครับเห็นปะ
อืมใช่
เริ่มจากด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับตรงๆเลยแล้วก็ ขยับขึ้นมาครับต่อเส้นขึ้นมา เห็นไหมครับ ถึงช่วงนี้ก็โค้งตามเลยนะครับ ใช้มุมนะครับ ค่อยๆโค้งนะครับอย่าทำเร็วนะครับใจเย็นๆนะครับ งานศิลปะต้องใจเย็นๆนะครับ มุมนี้ครับ นะครับคมไหมครับเส้นมันจะตรงคมแล้วก็โค้งแบบนี้ครับ ก่อนอื่นครับถ้าอยากถ้าอยากกันคมๆแบบนี้ได้ต้องมีปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับ เป็นปัตเตอร์เลียนที่แต่งฟันลับคมเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งนะครับ <laughs> ขอขายของแป๊บหนึ่งครับ บอกเลยครับรุ่นนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ เพราะใช้ได้ไม่ต่ำกว่าสองปีสามปีครับกับราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทผมว่าคุ้มสุดๆครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังน้องต้องการ การเป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรง ตอนการเป็นเส้นตรงเราต้องให้หัวลูกค้า ตรงๆด้วยนะครับถ้าก้มลงแบบนี้นะครับ เรากันมันจะไม่ตรงนะครับ อ่าตรงๆแบบนี้นะครับให้ลูกค้านั่งตรงๆนะครับ กันจังหวะแรกครับ เอาตรงกลางก่อนนะครับวางเข้าไปตรงๆเลยครับ นะครับ ตรงแล้วเราก็ขยับ ไปด้านนั้นแล้วก็ด้านนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านมุมก็เก็บมุมนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ดูให้ตรงนะครับ เห็นไหม โอเคในมุมกล้องอาจจะไม่ตรงนะครับแต่ที่จริง ก็ถือว่าตรงนะครับในมุมกล้องบางทีมันก็เหมือนโค้งๆนะครับ อ่ามาดูด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็กันไล่ขึ้นมาเลยครับ ดูขอบผมดีๆนะครับก็กันเลย เห็นไหมครับ คมกริบเลยครับเก็บมุมนิดนึง อ่าแล้วก็โค้งนะครับช่วงขอบหูนะครับ เห็นไหมครับ โค้งครับโค้งนิดเดียวนะครับไม่ต้องเอาขึ้นสูงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูด้านหน้าครับนี้เอาด้านหน้ามารับกันครับ ด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับเอาด้านนี้มาใส่มุมนี้นะครับ แล้วก็การลงมาแบบนี้แล้วก็โค้งสวยๆเหมือนเดิมนะครับดูนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับลองเอาไปทำดูนะครับ แต่ผมเคยทำลงหลายครั้งแล้วครับบางทีเพื่อนๆอาจจะเลื่อนหาไม่เจอนะครับต้องเอา ทำใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ให้เท่ากันนะครับสองข้างให้เท่ากันแบบนี้ครับ มุมฉากก็ให้เท่ากันนะครับ มองดีๆนะครับถือว่าโอเคนะครับ แต่งนิดนึง ดูด้านข้างครับด้านข้าง ผมจะใช้มุมนี้นะครับ ค่อยๆโค้งมาแบบนี้นะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับลายตรงนะครับขึ้นไป แล้วก็โค้งนะครับมุมนี้ครับโค้ง ครับค่อยๆโค้งนะครับ เห็นไหมครับโค้งสวยมากครับ แล้วก็ โค้งเสร็จมาเล็งสองข้างนะครับสองข้างนี้ให้เท่ากันนะครับ ให้เท่ากันครับ โค้งมาแล้วก็ ผมจะกันตรงนี้มาครับให้มันแหลมนิดนึงนะครับ นะครับ นี่คือการเสร็จนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะ ผมมีโกนให้ดูนะครับว่ากันยังไงให้ให้สวยครับ ตอนลงมีดโกนต้องเปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่าใหม่ ผมจะใช้เจลตัวนี้นะครับทา เจลโกนหนวดของแบรนด์จัดเจลนะครับตัวนี้ใช้ดีมากครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็ลื่นมากครับแล้วก็ที่สำคัญครับแห้งช้าครับ โกนแบบไม่ทิ้งตอเลยครับรุ่นนี้ ใช้กันหน้าโกนหนวด โกนผมโกนเศษครับได้หมดครับรุ่นนี้ใช้ดีครับ กลิ่นหอมแล้วก็มีความเย็นนะครับ ทาให้ทั่วนะครับจุดที่จะโกนนะครับ แต่ผมจะใช้ใบมีดโกนของ ยินเลตนะครับ ยินเลตลอนดอนบิดครับรุ่นนี้บอกเลยครับคมมากครับ โกนนี่สุดยอดนะครับ นะครับ ใบของยิมเลตนะครับเวลาหักออกครับ จะมีชื่อนะครับ London Bridge นะครับ คมมากครับรุ่นนี้ครับบอกเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับราคา กล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะมาดูก่อน <laughs> มาดูตอน โกนนะครับ เราจะเริ่มจากมุมไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะเริ่มจากด้านหน้าครับ ตรงนี้นะครับ ขูดลงเบาๆนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากให้เกลี้ยงนะครับ เศษ ไม่เหลือเศษเลยเราต้องโกนย้อนนะครับ ย้อนขึ้นแบบนี้นะครับ มือเบาๆนะครับเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็ลากมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลย ครับ ด้านนี้ กันแบบนี้ก็ได้นะครับ กล้องมาทางนี้ติดกล้อง หรือจะกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้ากันมันได้หลายแบบครับเอาที่ถนัดเลยครับ ตามรอยที่เรากันไว้นะครับค่อยๆ กันลงไปนะครับตามรอยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ขูดนะครับ นะครับขูดแล้วก็ยังไม่ยังไม่เกลี้ยงนะครับต้องย้อนไปอีกครับ กันย้อนเข้าไปอีก เห็นไหมครับ คมกริบเลยครับ ด้านนี้ครับ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง โอเค ต่อเลยครับ โค้งก็ พับหูลงแล้วก็กันไปตามที่เรากันไว้นะครับ ขูดเบาๆครับตามรอยแล้วครับ ส่งผมใจเย็นๆนะครับหาแบบก่อนนะครับหาหัวแบบอยู่ครับ ถ้ามีหัวแบบผมก็จะทำคลิปลงให้ดูนะครับ มาดูคมคมคมครับ โอเควะนี่ครับนี่ครับความคมครับ เนี่ยแจ่มเลยเอาดูด้านหลังครับ คมนิดนึงครับเนี่ย ก็กันตามที่เรา กันไว้เลยครับ ขูดเบาๆนะครับเพราะว่าใบมีดโกนคมมากครับ ทางนี้ทางนี้จะพูดตรงนั้น ทางนี้ เออ อันนี้คือยังคือยังไม่เกลี้ยงนะครับดูใกล้ๆครับมันจะมีตอ เห็นไหมครับเราต้องกันย้อนนะครับกันย้อนกันเบาๆนะครับช่วงย้อนนะครับ ตอนย้อนกันเบาๆนะครับ เพื่อความคมนะครับ นะครับจะไม่เหลือเศษเลยครับเอาให้เกลี้ยงเลยครับ คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าเอาให้ละเอียดเลยครับเพื่อ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมจะได้ความรู้นะครับ คนที่เก่งแล้วก็ขอให้ผ่านนะครับ ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่า อันนี้ก็กันมาเรื่อยๆนะครับกันเชื่อมมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆ ตัดดอกให้เกลี้ยงนะครับ ดูท่าทางการกันดีๆนะครับ การวางมีดโกนครับวางยังไงครับ เอียง สี่สิบห้า องศาก็ขูดเลยครับ ด้านหน้าครับก็เหมือนเดิมครับ ด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตามรอยที่เรากันไว้เลยครับ ต้องย้อนทุกครั้งนะครับ จะได้ คมๆครับ ย้อนเก็บเศษออกให้หมดนะครับ นะครับ คมกริบเลย ครับเรียบร้อยนะครับดูดูงานครับดูรอบๆนะครับ รอบๆครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ